สวัสดีครับ ผมโน้ตนะครับ วันนี้ผมจะพามาตอนกิ่งกระท่อมนะครับ โดยไม่ใช้ดินนะครับ เรามาดูกันนะครับว่าเราจะใช้อะไรกัน อันที่ผมใช้ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ Sphagnum Moss นะครับ เนี่ยครับ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ เป็นสีขาวๆนะครับ มันเอาไว้สำหรับชำรากนะครับ พวกกล้วยไม้ พวกบอน พวกอะไรอย่างนี้นะครับ ผมก็จะเอามาลองชำใส่ต้นกระท่อมดูนะครับ ปรากฏว่าได้ผลดีมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปสอนวิธีชำกันก่อนนะครับ ต้นเราก็จะเอาพวกสแฟกนัมมอสนะครับ มาแช่น้ำใส่น้ำยาเร่งรากอย่างนี้นะครับ เนี่ยครับ ให้มันชุ่มนะครับ แล้วเราก็เอาใส่ถุง ถุงชำนะครับ แล้วก็มัดหัวไว้ ก็กิ่งที่เราจะชำนะครับ ขอทางนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกระท่อมพันธุ์หางกั้งนะครับ ก็มันจะเป็นลักษณะหน้าตาอย่างนี้นะครับ ท่านผู้ชม นี่นะครับ เห็นใบไหมครับ ใบก็จะเป็นแฉกๆนะครับ เนี่ยครับ ก็วิธีการชำนะครับ ก็ดูจากกิ่งนะครับ นี่นะครับ ตอนลงมาจากใต้ตานะครับ หรือว่าเหนือตาก็ได้นะครับ ปาดรอบวงปุ๊บ แล้วก็ปอกเปลือกนะครับ ออก นี่นะครับ โอเคครับ ปอกเปลือกออก ปอกให้รอบเลยนะครับ ท่านผู้ชม ต้นกระท่อมนี้เป็นพันธุ์หางกั้งนะครับ ตอนยากมากนะครับ ต้นนี้ผมจะลองตอนดูนะครับ ต้นนี้ตอนยังไม่เคยติด เดี๋ยวจะลองใช้สแฟกนัมมอสตอนดูนะครับ ว่าจะติดกันหรือเปล่า นะครับ เราก็ใช้ตัว ถุงชำกิ่งนะครับ แล้วก็ปาดตรงกลาง คัตเตอร์กรีดตรงกลางนะครับ นะครับ กรีดตรงกลางออก แล้วก็แหวกนะครับ เพื่อให้รับกับกิ่งของเรานะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะขูดหน้า ผิวมันออกนิดนึงนะครับ พวกท่อใยอาหารอย่างนี้นะครับ ถ้าเกิดเราไม่ขูดออกรากมันก็จะไม่แทงออกมานะครับ โอเคนะครับ หลังจากเราขูดเสร็จแล้วเราก็เอาสแฟกนัมมอสเรานะครับ พันเข้าไปเลยนะครับ นี่นะครับ ชุบน้ำนะครับ ชุบน้ำยาเร่งรากนะครับ ให้ชุ่มเลยนะครับ ปึ๊บ แล้วก็มาพันนะครับ เสร็จแล้วเราก็มัดไว้นะครับ โอเคครับ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราก็รอดูผลนะครับ ว่าจะติดกันหรือเปล่าครับต้นนี้ อีกประมาณสิบกว่าวันนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดู ต้นที่ว่าตอนด้วยสแฟกนัมมอสนะครับ อีกต้นหนึ่งว่าจะติดหรือเปล่านะครับ ผมตอนไว้ระยะประมาณเวลาสิบวันนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ จะเป็น ต้นนี้นะครับ ก้านแดงครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ตอนไว้ด้วยสแฟกนัมมอสนะครับ เดี๋ยวเราตัดกิ่งเลยครับ โอเคครับ จะมาดูกันนะครับว่าติดหรือเปล่า ลุ้นครับ ลุ้นครับ <laughs> มดขึ้นด้วยนะครับ ดูสิครับ มีมดด้วยนะครับ เราจะมาแหวกดูด้านในนะครับ อือหือ ติดนะครับท่านผู้ชม ดูสิครับ รากเดินดีมากเลยครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ เห็นรากไหมครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะแหวก แหวกอีกนะครับ ไม่รู้จะเห็นชัดหรือเปล่า เดี๋ยวผมเอาออกมาเลยนะครับ เอามาเอาออกมาให้เห็นนี่ครับ เห็นรากไหมครับ เดินดีมากเลยนะครับ ราก เป็นไงล่ะครับ สิบกว่าวันเองนะครับ รากเดินดีมากนะครับ เดินดีกว่าใช้ดินพีทมอสอีกนะครับ เดินดีกว่าใช้พวกกากมะพร้าวนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูด้านล่าง เนี่ยครับ เห็นด้านล่างไหมครับ เนี่ยครับ จะมีรากอยู่ตรงนี้ครับ เนี่ยครับ เรามาเปรียบเทียบอันนี้นะครับ เห็นไหมครับ คนละเรื่องกันเลยครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับ ได้ผลดีนะครับ ลองเอาไปใช้กันดูนะครับ เพื่อนๆ ผมก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ